สวัสดีค่ะ วันนี้ น้องคิตตี้ เมื่อวานนี้น้องคิตตี้ทำเป็นตุ๊กตาเปลี่ยนชุดได้นะคะ อันที่หนึ่ง เป็นคนธรรมดาค่ะที่ใส่เสื้ออยู่แล้วค่ะ อันที่สองเป็นคนที่ใส่ชุดต่างๆ แล้วเราจะมาใส่แบบนี้นะคะ แล้วพออันที่สามเราก็จะเป็นทรงผม แล้วก็เครื่องประดับตกแต่งค่ะ แล้วเราก็ใส่แบบนี้ เดี๋ยวน้องคิตตี้จะเล่นให้ดูนะคะ
เอาเจ้าหญิงก่อนนะคะ ทีละใบสิค่อยๆสวมทีละใบค่ะ เอาแก้วแรกก่อน ตั้งแก้วแรกก่อนแล้วก็
นี่ค่ะ
ไหนขอดูเจ้าหญิงของน้องคิตตี้หน่อยนะคะ ตรงไม่เอ่ยหมุนให้ตรงๆสิคะ ถัดไปเป็นชุดอะไรโอเค เจ้าหญิงสวยแล้วเป็นซุปเปอร์เกิร์ลให้หน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
นั่นๆยังไม่เห็นค่ะหันมานี่โอ้โหซุปเปอร์เกิร์ลใส่แว่นด้วยนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะ น้องคิตตี้ทำไว้3ชุดใช่ไหมคะ เพื่อนๆว่างๆสนใจอยากจะทำเล่นก็ได้นะคะ แก้เหงา ในวันที่มีโควิด น้องคิตตี้ก็ทำไปเรื่อยๆ สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่ก็ทำด้วยความตั้งใจวาดการ์ตูนไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ วันนี้ก็เลยมาโชว์ให้เพื่อนๆดูแต่เช้า อันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรคะเนี่ย
ชุดไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อ ชุดไปโรงเรียนสีสันสดใสต้อนรับซัมเมอร์ใช่ไหมคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ